สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมอบอลนะครับ ก็สวัสดีลูกค้า The Clinic แล้วก็ TC Clinic ทุกคนนะครับ สำหรับปีนี้ก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะ แล้วก็กำลังจะขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้คุณลูกค้าทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความมั่นคง แล้วก็มั่นคงตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอเมลี่นะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ สวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ ลืมเรื่องราวร้ายๆในปีเก่าแล้วก็มาเริ่มต้นปีใหม่กันนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีครับ หมอเอิร์ธนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ เอิร์ธก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ ดังสมปรารถนา ขอให้เป็นปีเฮงๆ รวยๆ ของลูกค้า The Clinic และ TC Clinic ทุกคนนะครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า The Clinic และ TC Clinic นะคะ ปีใหม่นี้หมอเตยขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ และสิ่งสำคัญนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมหมอเอกนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ
สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย